ถ้าหากในฝั่งอเมริกาจะมีป้ามหาภัยแบบ Vegan Teacher แล้วล่ะก็ อีกฝั่งหนึ่งของโลกในออสเตรเลียเอง ก็คงจะไม่มีใครเกินต้านไปได้มากกว่า VeganBooty หนึ่งในวีแกนที่แทบจะเรียกได้ว่าคายตะขาบกันออกมาจากคุณป้าของเราเลยก็ว่าได้ เพราะเรื่องราวของวีแกนสาวคนนี้เนี่ยก็ดุดันและเอาเรื่องไม่เป็นสองรองใคร จนแม้แต่คุณป้าของเราเนี่ยยังยอมรับว่าเธอเป็นเหมือนกับครอบครัว เป็นลูกสาวของเธอกันเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องราวของเธอจะไปสุดขนาดไหน ไม่รอช้าขอให้ทุกคนนั่งลง Take a Zeat และเราเนี่ยไปดูความโกลาหลที่เธอจะก่อขึ้นกันเลยดีกว่าครับ TashPeterson เกิดในปี 1994 ที่เมืองเพิร์ธ รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย เธอเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้มีแนวคิดหัวรุนแรง ไม่ใช่นักกิจกรรม ไม่ใช่คนมีฐานะ หรือมีเบื้องหลังด้านการเมืองเลยแม้แต่นิดเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่ฝังอยู่ในตัวของแทชมาตั้งแต่เด็กก็คือ ความรักที่เธอมีต่อสัตว์ โดยเฉพาะสุนัข ม้า และก็สัตว์ในฟาร์ม เช่นวัวและก็แกะ ซึ่งในวัยเด็กของเธอ เธอไม่รู้เลยว่าสัตว์เหล่านี้เนี่ยคือแหล่งที่มาของอาหารที่อยู่ในจานของเธอทุกวัน ในช่วงวัยรุ่นแทชเนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีสุขภาพดี เธอเรียนรู้เรื่องโภชนาการ และเคยศึกษาด้านฟิตเนส และก็สุขภาพมาก่อน และใช้ชีวิตตามแบบสังคมทั่วไป กินเนื้อสัตว์ ดื่มนม เข้าร้านอาหารโดยไม่ตั้งคำถามว่าอะไรคือที่มาของมื้อนั้นๆ จนกระทั่งในปี 2017 ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต และเป็นจุดกำเนิดของ VeganBooty ในอนาคต แทชเนี่ยเล่าว่าเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของเธอ คือการรับชม 2 สารคดีด้วยกัน นั่นก็คือ What the Health แล้วก็ Dominion โดย What the Health เนี่ยเป็นสารคดีที่ตีแผ่เบื้องหลังอุตสาหกรรมอาหาร กับผลกระทบต่อสุขภาพมนุษย์โดยเฉพาะโรคหัวใจ มะเร็ง และก็เบาหวานจากการบริโภคผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ส่วน Dominion มีชื่อเสียงระดับโลกในหมู่วีแกนด้วยกันเป็นสารคดีใช้ footage จริงจากฟาร์ม โรงฆ่าสัตว์ และอุตสาหกรรมปศุสัตว์ของออสเตรเลีย เผยให้เห็นถึงการทรมานสัตว์ที่ซ่อนอยู่หลังอุตสาหกรรมอาหารทั้งหลาย แทชบอกว่าเธอช็อกกับสิ่งที่เห็น ร้องไห้ และรู้สึกเหมือนโดนทรยศ เธอไม่เข้าใจว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรในประเทศประชาธิปไตย และยังบอกอีกว่าทันทีที่หนังจบ ตัวของเธอเนี่ยก็ประกาศตัวเองว่าจะไม่แตะต้องผลิตภัณฑ์จากสัตว์อีก และจะใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดในการพูดแทนพวกมัน ต่อมาแทชได้เข้าร่วมกลุ่มนักกิจกรรม Anonymous of the Voiceless และ The Safe Moment ผ่าน Facebook ซึ่งทำให้เธอเนี่ยเริ่มลงในพื้นที่ร่วมกิจกรรม และก็ยืนไว้อาลัยให้สัตว์หน้าโรงฆ่าสัตว์ และเมื่อกลุ่ม Direct Action Everywhere สาขาเพิร์ธก่อตั้งขึ้น เธอก็พบว่าแนวคิดแนวทางนี้ตรงกับใจของเธอมาก แทชเนี่ยกลายเป็นแกนนำนักเคลื่อนไหวที่ชอบการประท้วงแบบเข้าไปขัดจังหวะ หรือก็คือการทำให้สะดุดตาโดดเด่นจนคนต้องหันมามอง และพบว่าการกระทำของพวกเธอเนี่ยก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนต่อสังคม และบรรดาสื่อเนี่ยก็เขียนข่าวและก็ทำคอนเทนต์ทำให้ประเด็นสิทธิสัตว์เนี่ยถูกพูดถึงในวงกว้าง วีรกรรมที่สร้างชื่อเสียงแรกให้กับ VeganBooty ก็คือการประท้วงงานเดินสุนัขการกุศลของ RSPCA ในงาน Million Paw Walk ซึ่งเป็นงานที่ครอบครัวพาสุนัขมาเดินเพื่อระดมทุนช่วยเหลือสัตว์ที่ต้องการความช่วยเหลือ แทชเรียกงานที่เต็มไปด้วยความรักสัตว์นี้ว่าสิ่งที่รุนแรงที่สุดที่คุณเคยเข้าร่วมได้ โดยมีเป้าหมายเพื่อดึงความรู้สึกของคนที่รักสุนัขให้หันมามองว่าสัตว์เลี้ยงของพวกเขานั้นก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากสัตว์ที่ถูกส่งเข้าโรงฆ่าสัตว์เลย อย่างไรก็ตามแทชเองเนี่ยก็โดนจวกยับ เมื่อมีคลิปวิดีโอบน YouTube ของเธอที่มีการใช้สุนัขคู่ใจ และเผยให้เห็นว่าเธอใช้สุนัขตัวนั้นผูกสายจูงเพื่อให้มันดึงเธอขณะที่เล่นสเก็ตบอร์ด การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการใช้สัตว์เพื่อความบันเทิง และก็ประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งขัดแย้งกับหลักการที่เธอพยายามจะสื่อสารออกไปอย่างสิ้นเชิง ในช่วงปี 2019 เธอเริ่มจัดการประท้วงเดี่ยวในที่สาธารณะหลายครั้ง เช่นเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อดังโดยสวมชุดวัว พร้อมถือป้ายเปิดโปงความโหดร้ายอุตสาหกรรมนมวัว และอีกหลายครั้งที่สวมชุดคนงานโรงฆ่าสัตว์พร้อมเปิดเสียงกรีดร้องของสัตว์ผ่านลำโพงกลางร้านค้า เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยล้วนได้รับความสนใจจากสื่อและประชาชนในวงกว้าง นอกจากนี้เนี่ยเธอยังร่วมก่อตั้งแคมเปญ Tell Them the Truth เพื่อรณรงค์ต่อต้านอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์และนม ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเล่น VeganBooty ที่เธอใช้ในโลกออนไลน์ ซึ่งมีที่มาจากการที่เธอใช้เรือนร่างของตัวเอง โดยเฉพาะบั้นท้ายในการดึงความสนใจ เพื่อกระจายสารต่อเกี่ยวกับความโหดร้ายในอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์ และหลังจากนั้นเราจะได้เห็นวีรกรรมของเธออีกมากมายก่ายกอง ที่โคตรจะสุดโต่งมากๆ ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2020 เธอก่อเหตุที่เป็นข่าวใหญ่ โดยวิ่งฝ่าเข้าไปในกลางสนามแข่งขันฟุตบอลหญิงออสเตรเลีย พร้อมถือธงข้อความ Right to Resecure และบนตัวเปื้อนไปด้วยเลือดปลอม เหตุการณ์นี้ถูกถ่ายทอดสดและมีผู้บรรยายกีฬาเรียกเธอว่าเป็นคนบ้าที่บุกสนาม เธอถูกเจ้าที่รวบตัวและถูกปรับเงินเป็นจำนวนกว่า 1,800 ดอลลาร์ พร้อมทั้งถูกสั่งห้ามเข้าชมเกมในสนามดังกล่าวเป็นเวลา 3 ปีด้วยกันและอีกครั้งที่เธอเคยไปปรากฏตัวที่ซุ้มปิ้งบาร์บีคิวการกุศลในวันชาติออสเตรเลียของร้านเครื่องมือช่างบันนิ่ง เพื่อกล่าวหาว่าผู้คนที่มากินไส้กรอกมีส่วนก่อให้เกิดโลกร้อนจากอุตสาหกรรมปศุสัตว์ การกระทำเหล่านี้เนี่ยถูกวิจารณ์อย่างหนัก โดยหลายคนมองว่าเธอไม่เคารพกิจกรรมการกุศล และก่อความเดือดร้อนที่สาธารณะไปทั่ว โดยเหตุการณ์นี้จบลงโดยที่เธอออกไปหลังจากที่กล่าวขอโทษเจ้าหน้าที่ แต่ก็ยังย้ำว่าถ้าคุณห่วงชาติจริงคุณควรเป็นวีแกนนะ การปรากฏตัวในวันนั้นทำให้เธอถูกสื่อท้องถิ่นขนานนามว่ามาแน่ทุกที่ถ้ามีเรื่องเนื้อสัตว์ต้นปี 2021 แทชเนี่ยต้องเผชิญกับผลกระทบในโลกออนไลน์ เมื่อบัญชีของเธอบนแพลตฟอร์ม TikTok ถูกแบนในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2021 เนื่องจากวิดีโอเนื้อหาการประท้วงที่เป็นข้อถกเถียงของเธอ อย่างไรก็ตามหลังถูกแบนได้เพียงแค่ 2 วัน TikTok เนี่ยก็ได้ปลดแบนบัญชีของเธอ ทำให้เธอเนี่ยกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง โดยแทชเนี่ยได้โพสต์วิดีโอเล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าว และตั้งเพจระดมทุน GoFundMe เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายคดีความที่อาจเกิดการประท้วงของเธอได้ ต่อมาในวันที่ 17 เมษายน 2021 เธอโพสต์วิดีโอขณะบุกเข้าไปร่วมงานกิจกรรมสำหรับเด็ก ซึ่งมีมุมขี่ม้าโพนี่อยู่ในงาน เธอเดินเข้าไปที่คอกม้าและตะโกนบอกผู้ปกครองและเด็กๆว่าการนำม้ามาใช้ในงานเด็กถือเป็นการทารุณกรรมสัตว์สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ใหญ่บางคนที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างมาก และเจ้าของม้าโพนี่เองก็บอกว่าเหล่าม้าเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ต่างอะไรไปจากเพื่อนของพวกเราเช่นเดียวกัน แต่ใดๆก็คือเธอทำให้วันดีๆของเด็กๆ ต้องมาพังทลายลงไปเสียแล้ว และในช่วงนี้เองที่เธอกำลังสร้างวีรกรรม เธอก็รู้จักกับตัวแม่ตัวมัมที่พรากจากกันมานานอย่าง Vegan Teacher ที่สนใจในการประท้วงของเธอหลายๆครั้ง และมีลักษณะการทำคอนเทนต์ที่คล้ายกัน รวมไปถึงตัวของบูตี้เองเนี่ยก็เรียก Vegan Teacher เป็นแม่ และก็มีการ collab หลังจากนั้นมา
Going topless. Take off my shirt. Swing it around. There. Okay. Now what? I have to take everything off. Okay.
กลางปี 2021 ชื่อของแทชตกเป็นข่าวอีกครั้งในออสเตรเลียตะวันตก เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม ตำรวจรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียส่งจดหมายถึงเธอเพื่อแจ้งว่า มีคำสั่งห้ามตามกฎหมายควบคุมสุรา โดยระบุว่าเธอเนี่ยเป็นภัยต่อสาธารณชน และผู้บริโภคสัตว์คำสั่งนี้เนี่ยส่งผลให้แทชถูกห้ามเข้าทุกสถานที่ที่มีใบอนุญาตจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั่วรัฐตลอดระยะเวลา 12 เดือน ไม่ว่าจะเป็นผับ บาร์ หรือว่าร้านอาหาร รวมไปถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตที่มีมุมจำหน่ายเหล้า การใช้อำนาจตามกฎหมายสุราลักษณะนี้เองสร้างความกังวลในหมู่นักกฎหมายว่าตำรวจเนี่ยอาจจะใช้อำนาจเกินขอบเขต เพราะกรณีของแทชไม่มีความเกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์หรือว่าความรุนแรงที่เหล่านั้นเลยแทชมองว่าคำสั่งห้ามนี้เองเป็นความพยายามของเจ้าหน้าที่ที่จะปิดกั้นเสียงเรียกร้องด้านสิทธิสัตว์ของเธอ และยืนยันว่าเธอทำการประท้วงโดยสันติ และปราศจากความรุนแรงมาเสมอ และแม้จะถูกสั่งห้ามในรัฐบ้านเกิด แต่เพียง 2 วันหลังจากรับจดหมายดังกล่าว เธอก็ยังเดินหน้าประท้วงต่อไป โดยในวันที่ 4 กรกฎาคม 2021 แทชเนี่ยนำกลุ่มนักเคลื่อนไหวบุกเข้าไปในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอย่าง KFC โดยครั้งนี้เกิดขึ้นที่เมืองเมลเบิร์น เธอสวมชุดสีขาวที่ชุ่มไปด้วยเลือดปลอม พกโทรโข่งเปิดเสียงกรีดร้องของสัตว์และเทเลือดปลอมลงบนพื้นร้าน และเคาน์เตอร์ต่อหน้าลูกค้าที่กำลังทานไก่ทอดผู้ควันอย่างอร็ดอร่อยต้องแทบจะอ้วกพุ่งกันเลย ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็กินเวลา 13 นาทีด้วยกันก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงและเชิญทุกคนออกจากสถานที่ การประท้วงครั้งนี้เองมีการบันทึกวิดีโอเผยแพร่ลงอินสตาแกรมของเธอ พร้อมกับข้อความว่าถ้าคุณไม่ใช่วีแกนแปลว่าคุณคือผู้ทารุณสัตว์สื่ออังกฤษอย่าง The Independent ได้นำเสนอบทความเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้พร้อมระบุว่าแทชนั้นต่อสู้กับอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์และนมมาตั้งแต่ปี 2017 และเคยบุกประท้วงในร้านแมคโดนัลล์รวมไปถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายเนื้อมาแล้วหลายแห่งด้วยกัน นอกจากนี้เนี่ยเธอยังมีการใช้ถ้อยคำเปรียบเทียบอุตสาหกรรมปศุสัตว์กับเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือว่าโฮโลคาสต์เพื่อสื่อถึงความโหดร้ายที่เกิดกับสัตว์และนอกเหนือจากแม่สาวบูตี้คนนี้จะไปที่ร้านฟาสต์ฟู้ดแล้ว อย่าได้คิดว่าเธอเนี่ยจะจบแค่นี้ เพราะแม้แต่ร้านแฟชั่นหรูเองเนี่ยก็ไม่รอดเงื้อมือของเธอเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นกุชชี่หรือว่าลุยวิกตองในสาขาเมืองเพิร์ธเธอเนี่ยได้เปลือยท่อนบนและทาตัวเองด้วยเลือด ซึ่งภายหลังเธอบอกว่าเป็นเลือดประจำเดือนของตัวเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะพร้อมชูป้ายที่มีข้อความว่าฉันยอมเปลือยกายดีกว่าสวมหนังของผู้อื่น เพื่อประท้วงสินค้าหนังสัตว์ในร้าน การกระทำนี้เองเนี่ยทำให้ลูกค้าและพนักงานตกใจมาก โดยตำรวจได้เข้ามาจับกุมเธอในสภาพที่มีเพียงชุดชั้นในและก็เลือดปลอมเปรอะทั่วตัว เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ชื่อของเธอเนี่ยเป็นกระแสไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ตในเวลานั้น ต่อมาแทชเนี่ยถูกตั้งข้อหาในความผิดแสดงพฤติกรรมไม่เป็นระเบียบ และยังพบอีกว่าเมื่อไม่นานก่อนหน้านั้นเอง เธอได้ก่อเหตุคล้ายกันที่ตลาดสดในย่านคอตเตสโล ซึ่งเกี่ยวข้องกับการประท้วงเรื่องเนื้อสัตว์เช่นกัน โดยศาลเนี่ยพิจารณา2กรณีพร้อมกัน และในวันที่ 8 เมษายน 2022 แทชเนี่ยถูกตัดสินปรับเป็นเงินรวมกว่า 3,500 ดอลลาร์ จากข้อหาประพฤติไม่เหมาะสมทั้ง 2 กรณี และหลังจากนั้นเนี่ยในวันที่ 20 สิงหาคม 2022 ครบรอบ 1 ปีเหตุการณ์ที่เธอบุกลุยวิกตอง เธอได้จัดการประท้วงลักษณะเดียวกันที่หน้าร้านหลุยส์วิกตองกลางเมืองเมลเบิร์น โดยคราวนี้เธอยืนบนบันไดหน้าร้าน แล้วก็ราดเลือดปลอมทั่วตัวและพื้นขั้นบันได พร้อมตะโกนประณามว่าหลุยส์วิกตองเนี่ยมีเลือดสัตว์ติดมือ ถ้าคุณไม่ใช่วีแกน คุณเองก็มีเลือดติดมือเหมือนกัน การประท้วงครั้งนี้เนี่ยจบลงโดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพาตัวเธอออกไปอย่างสงบก่อนที่ตำรวจจะมาถึงและตักเตือนเธอในข้อหาทำให้ทรัพย์สินเสียหาย แต่ก็ไม่มีการควบคุมตัวใดๆทั้งนั้น และจากกระแสที่เธอเปลือยท่อนบนนี้เองทำให้เธอถูกวิจารณ์ทั้งในแง่ลามก และแน่นอนว่าพื้นที่สื่อของเธออย่าง IG ก็ถูกแบนไปด้วย เพราะว่ามีการโพสต์ภาพโป๊เปลือยซึ่งผิดกฎของแพลตฟอร์มทำให้เธอเสียฐานผู้ติดตามของเธอ และออกมาด่าว่ามาตรฐานของ IG เนี่ยมัน 2 มาตรฐาน เพราะว่าใน Facebook ซึ่งเป็นบริษัทเดียวกันกับ Instagram กลับมีความเข้มงวดน้อยกว่า และต่อมาโดยกฎหมายที่ห้ามเข้าใกล้ร้านที่จำหน่ายสุราทำให้เธอตัดสินใจย้ายไปสร้างวีรกรรมในที่ใหม่นั่นก็คือเมลเบิร์นซึ่งมีกฎหมายสิทธิมนุษยชนคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออกมากกว่า และออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เธอจะไม่วันเปลี่ยนวิธีการของตัวเอง การดื้อแพ่งโดยสันติเป็นหนทางเดียวที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้ ในความคิดของ VeganBooty นะ และนั่นทำให้เธอเนี่ยไปป่วนที่หลุยส์วิกตองสาขาเมลเบิร์นอย่างที่เราได้เล่าไปก่อนหน้านี้นั่นเอง แต่แล้วมันก็ได้มีข่าวว่าเธอต้องการจะเดินทางกลับไปยังเพิร์ธเพื่อเข้าร่วมงานเพิร์ธรอยัลโชว์ซึ่งเป็นงานมหกรรมปศุสัตว์ที่จัดขึ้นในเดือนกันยายน 2022 และเธอเนี่ยก็ได้สร้างความตกตะลึง โดยแอบพกกุญแจมือวิ่งลงไปในเวทีประกวดโค และล็อกกุญแจมือตัวเองติดกับรั้วคอกวัว พร้อมกับตะโกนบอกผู้ชมว่าการจัดประกวดปศุสัตว์เป็นการเชิดชูทาสสัตว์และเรียกร้องสิทธิ์ให้สัตว์ในฟาร์ม สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องมาตัดกุญแจมือของเธอออกไป และนำตัวเธอออก พร้อมกับตั้งข้อหาบุกรุกสถานที่ และในปี 2023 เธอต้องมาขึ้นศาลและก็ยอมรับข้อกล่าวหาที่ว่าบุกรุกพื้นที่เข้างานในที่สุดก้าวเข้าสู่ปี 2023 แทชเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิสัตว์ที่เป็นที่จับตามองทั้งในประเทศ และก็ระดับโลก เธอได้รับเชิญเป็นวิทยากรและแขกรับเชิญในงานเทศกาลวีแกนต่างๆเช่นในเดือนพฤศจิกายน 2023 เธอได้ขึ้นเวทีในงาน Vegan Camp Out ที่จัดขึ้นในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียเคียงข้างนักเคลื่อนไหวคนดังระดับโลกคนอื่นๆ แต่แล้วเนี่ยเธอก็ได้ไปสร้างเรื่องใหม่เอาไว้ในวันที่ 30 มิถุนายน 2023 แทชเนี่ยนำกลุ่มผู้ประท้วงราว 10 คน บุกเข้าไปในร้านอาหารไฟซึ่งก่อนหน้านั้นเจ้าของร้านอย่างเชฟจอห์นมอลเทนได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียว่าไม่ต้อนรับพวกวีแกนในร้านอีกต่อไป ด้วยเหตุผลทางด้านสุขภาพจิตหลังมีปัญหากับลูกค้าวีแกนคนหนึ่ง กลุ่มของแทชเนี่ยเข้าไปชูป้าย และก็ตะโกนต่อว่าลูกค้าเสียงดัง โดยเปิดเสียงหมูถูกเชือดดังลั่นร้าน สร้างความโกลาหลให้ทั้งพนักงานและลูกค้า ทางเชฟจอห์นและลูกค้าบางส่วนพยายามผลักดันกลุ่มผู้ประท้วงให้ออกไปจนเกิดการปะทะกันเล็กน้อย ซึ่งมันก็มีวิดีโอที่บันทึกได้ชัดเจนว่าแทชตะโกนว่าเสียงกรีดร้องที่คนได้ยินเนี่ยคือเสียงของหมูที่กำลังถูกฆ่า ถ้าคุณไม่ใช่วีแกนแปลว่าคุณเนี่ยมีส่วนรับผิดชอบต่อการฆาตกรรมพวกมัน ซึ่งครั้งแรกเนี่ยมันก็ยังพอทน แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็กลับมาใหม่พร้อมกับเพื่อนๆแล้วก็เปิดโทรโข่งนอกร้านพร้อมกับทีวีที่มีภาพของสัตว์ที่กำลังถูกฆ่า จนเชฟจอเนี่ยทนไม่ไหวต้องออกมาพยายามยึดและเกิดการปะทะขึ้นในที่สุด เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยตำรวจตั้งข้อหาแทชหลายกระทง ได้แก่บุกรุกสถานที่ ขัดขืนคำสั่งให้ออกจากสถานที่ เนื่องจากเธอฝ่าฝืนคำสั่งแบนสถานที่ที่มีสุรา และประพฤติตนไม่เรียบร้อยในที่สาธารณะ ซึ่งภายหลังคดีเข้าสู่ชั้นศาลและเธอก็ยอมรับสารภาพ และต้องโทษปรับ 2,500 ดอลลาร์บำเพ็ญประโยชน์ 30 ชั่วโมง และห้ามออกจากรัฐ 6 เดือนด้วยกัน ทางร้านฝ่ายเชฟจอของเรา ได้ออกสื่อว่าเหตุการณ์ประท้วงเนี่ยทำให้ร้านของเขามีลูกค้าเพิ่มขึ้น 3 เท่า คงต้องฆ่าสัตว์เพิ่มขึ้นเพื่อเสิร์ฟลูกค้า เขากล่าวเหน็บแนม และยังโมโหจนพูดว่าเขาอยากเปิดร้านสเต็กเพิ่มอีกหลายๆแห่งเพื่อกวนประสาทพวกวีแกน แม้ว่าเขาเนี่ยจะต้องเสียภรรยาที่ทนรับคำด่าที่ถาโถมเข้ามาจากผู้ติดตามของบูตี้มากมายไม่ได้ก็ตาม
Now, in her words, having to murder more animals because of their actions. Lost my partner because of this. I thought I was going to marry this woman, and she just couldn't handle the amount of attention. She's a very private person.
ปลายปี 2023 แทสได้เดินทางไปที่ยุโรปเพื่อร่วมกิจกรรมชุมชนวีแกนสากล และพักผ่อนหลังเผชิญมรสุมคดีความหลายคดีในออสเตรเลีย เธอกลับมาที่เพิร์ธก่อนช่วงเทศกาลคริสต์มาส และลงมือทำการประท้วงใหญ่ทันทีเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม แทชพร้อมกับแฟนหนุ่ม และก็พวกพ้องเดินขบวนเข้าไปในห้างสรรพสินค้า โดยเธอสวมเสื้อยืดที่มีข้อความว่า End this Holocaust และรูปแม่หมูกับลูกหมูในกรง เธอชูขวดบรรจุเลือดปลอมเดินตรงไปยังร้านขายเนื้อ และสาดเลือดปลอมลงบนพื้นหน้าร้านพลางตะโกนถามผู้คนว่าคริสต์มาสของคุณเนี่ยจะยังเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เต็มไปด้วยศพอยู่อีกหรือไม่ ก่อนที่รปภ.จะเข้ามาระงับเหตุ และในเช้าวันต่อมาของขวัญจากซานตาคลอสไม่สิจากตำรวจเนี่ยก็มาให้ของขวัญถึงที่เป็นหมายจับในข้อหาทำลายทรัพย์สินเสียหาย และข้อหาประพฤติตนไม่เรียบร้อย เธอถูกควบคุมตัวและกำหนดวันขึ้นศาลในวันที่ 8 มกราคม รับต้นปีกันเป็นกระทงแบบจุกๆ โดยรวมไปถึงเนี่ยยังมีคนที่พอรู้ว่าเธอเป็นใครเนี่ยก็จะเอาน้ำมาเทใส่หรือว่าสาดน้ำแข็งใส่เลยก็มีเช่นเดียวกัน และจุดตกต่ำของเธอเนี่ยมันก็มาถึงในปี 2024 เพราะเธอต้องต่อสู้กับคดีความหลายด้าน นอกจากคดีประท้วงต่างๆแล้ว เธอยังโดนฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาทจากสัตวแพทย์จากคลินิกในเพิร์ธสืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อเดือนกันยายน 2021 ซึ่งแทชเนี่ยไปประท้วงที่คลินิกดังกล่าว และกล่าวหาว่าที่คลินิกเลี้ยงนก 2 ตัวไว้ในกรงเพื่อให้เด็กๆเล่นด้วยนั้นเป็นการทารุณสัตว์และได้โพสต์คลิปถามสัตวแพทย์ว่าคุณกินคนไข้ของตัวเองด้วยหรือเปล่า คำพูดรุนแรงดังกล่าวทำให้สัตวแพทย์และสามีของเธอเนี่ยตัดสินใจฟ้องแทชและศาลฎีกาก็ได้พิจารณาคดีนี้แทชและก็แฟนหนุ่มเนี่ยมีความผิดจริง โดยระบุว่าทั้งคู่ใช้ถ้อยคำยั่วยุและรุนแรงเกินจริง และสั่งให้ชดเชยค่าเสียหายแก่คู่สามีภรรยาสัตวแพทย์เป็นเงินสูงถึง 280,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 6.5 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ภายหลังคำตัดสินแทชเนี่ยได้ประกาศล้มละลายเพื่อระงับการบังคับคดีทางการเงิน และยอมมอบหนังสือเดินทางให้กับศาลเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเธอจะไม่หลบหนีออกจากประเทศจนกว่าจะเคลียร์หนี้สินทั้งหมด และแม้จะแพ้คดีและต้องเผชิญกับภาระหนี้สินมหาศาล แต่แทชเนี่ยยังยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่หยุดต่อสู้เพื่อสัตว์โดยเธอกล่าวกับสื่อว่าคุณจะริบเงินฉันจะขู่ฆ่าฉันหรือจะทำลายทุกอย่างของฉันก็ได้ แต่จะไม่มีใครแย่งเสียงที่ฉันจะพูดแทนสัตว์ไปจากฉันได้ ปัจจุบันในปี 2025 แทชเนี่ยยังคงเป็นนักเคลื่อนไหววีแกนที่มีบทบาทในวัย 32 ปี และยังคงเดินหน้ารณรงค์ทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์ แม้ช่องทางโซเชียลมีเดียของเธอบางส่วนจะถูกระงับไปแล้ว แต่เธอก็ได้เปิดบัญชีใหม่และสื่อสารกับผู้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ในแนวทางของเธอที่มีการปรับเล็กน้อย เช่นมีการใช้แพลตฟอร์มอย่าง OF เพื่อหารายได้สนับสนุนการเคลื่อนไหวที่ก็ทำมานานหลายปีแล้ว ซึ่งในเหตุการณ์ฟ้องร้องล่าสุดเธอก็ถูกบังคับให้แสดงรายการทางการเงิน และก็มีการเปิดเผยด้วยว่ารายได้หลักจากการผลิตเนื้อหาแพลตฟอร์มสำหรับผู้ใหญ่ที่ตัวของแทชสามารถทำได้อยู่ที่ราวเดือนละ 40,000 ดอลลาร์ และตกทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 383,000 ดอลลาร์ รวมไปถึงเนี่ยยังมีการเปิดระดมทุนออนไลน์ เมื่อเธอเนี่ยต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายทางกฎหมายก้อนใหญ่ ซึ่งหนึ่งในคนที่ติดตามเธออย่างใกล้ชิดมากๆ ก็คือไอแซคบัตเตอร์ฟิลด์ที่เธอเคยออกมาด่าเขาก็พูดถึงประเด็นนี้ และมีคนคอมเมนต์ว่าเธอเป็นวีแกนต่อไปได้ยังไงกันเนี่ยในเมื่อเธอเนี่ยก็ขายเนื้อของตัวเองอยู่เลยนะ และหลังจากที่ล้มละลายแทสเนี่ยพยายามเปิดระดมทุน 30,000 ดอลลาร์เพื่อเป็นค่าประกันให้ผู้ดูแลการล้มละลาย และจะสามารถทำให้เธอเนี่ยเดินทางไปงาน Vegan Camp Out ที่สหราชอาณาจักรเป็นเวลา 2 เดือนได้ อย่างไรก็ตามสุดท้ายเนี่ยเธอก็ระดมทุนไม่สำเร็จวีซ่า UK ของเธอก็ถูกปฏิเสธ และก็มีข้อครหาว่าเธอก็ทำเงินได้ตั้งมากมายจาก OF อยู่แล้วนี่ จะมาเปิดระดมทุนเพื่อให้เธอได้ไปเที่ยวฟรีๆอีกเนี่ยนะ จะบ้าหรือยังไงกัน ส่วนทิ้งท้ายอีกอันหนึ่งก็คือข้อความจากเชฟจอนเจ้าของร้านฝ่ายได้บอกเธอโดยตรงผ่านรายการทีวีแห่งหนึ่งที่บอกว่าจะฟ้องเธอเพิ่มเหมือนเจ้าของคลินิกศาสตร์เพราะเขาเนี่ยได้รับคำด่ามากมายจากผู้สนับสนุนของเธอ โดยที่เธอเนี่ยโดนโทษแค่นิดหน่อยเท่านั้น ซึ่งมันก็แทนใจใครอีกหลายคนแน่นอน
This is going to teach her a lesson. If she's fined that amount of money, she's going to think twice.
และเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของ VeganBooty คิดว่าใครเนี่ยสุดกว่ากันระหว่างป้าวีแกนกับเธอคนนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับเหมือนเดิมคลิปต่อไปของพวกเรา Take a Zeat จะเป็นอะไรกด sub กันเอาไว้แล้วมารอติดตามกันได้เลยนะครับ